ปลาขาว ปลาขาว ผู้ชม ปลาขาว โอ้ คือดึงแฮง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมพ่อใหญ่หวีช่องคนหมกปลา channel มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมายามเบ็ดคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนจากใส่เบ็ดปลาชะโด มาใส่เบ็ดปลาค้าวครับ คลึงเผียกตามแม่น้ำไป ใส่แบบปูฝะครับ แล้วก็เสียบเหยื่อปลาดุก ใส่ไว้ห้าหลังครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีปลาค้าวมากินเบ็ดบ่ ใส่เบ็ดปูฝะตามฝั่งแม่น้ำมูล ข้างๆ ฝั่งแม่น้ำมูล ใส่เบ็ดปูฝะด้วยเหยื่อปลาดุก เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับ เบ็ดห้าหลังสิมีปลาค้าวมากินบ่ ติดตามชมเลยครับ ครับ หลังแรก โอ้ย หลังแรกปลาดุกตาย ปลาดุกตายครับ หลังแรก ใส่แต่ปลาโดซุมื้อหลาย ลองเปลี่ยนมาใส่ปลาค้าว เห็นปลาค้าวมันม่อน ใส่ห้าหลังครับ เมื่อวานซื้อปลาดุกนำเขา ซื้อนำปลาดุกนำรถแม่ค้าห้าตัว ดึงอยู่ตัวละท่านผู้ชมนี่ ดึงอยู่นี่ ดึงอยู่ ดึงอยู่ เดี๋ยวแนวตักก่อน แนวตักก่อนท่านผู้ชม ปลาดึงอยู่ ปลายังกินนอน ท่านผู้ชมดึงอยู่ ดึงแฮงท่านผู้ชม ปลาหยัง ปลาขาว ปลาขาว ผู้ชม ปลาขาว โอ้ คือดึงแฮง นี่ครับท่านผู้ชม สรุปแล้วใส่เบ็ดปลาค้าว ใส่เบ็ดปูฝะ ครึ่งเถียกไปตามข้างๆ ฝั่งด้วยเหยื่อปลาดุก ใส่เบ็ดห้าหลังก็ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ ประมาณ 5-6 โลนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ปลาค้าวแม่น้ำมูลครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม